OPPO เปิดตัวระบบชาร์จไร้สาย Wireless Air Charging ที่ไม่ต้องเสียบสายต่อไป OPPO เปิดตัวระบบชาร์จไร้สาย Wireless Air Charging ที่ไม่ต้องเสียบสายต่อไป เรียกได้ว่าระบบการชาร์จไร้สายได้มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเลยครับ ซึ่งแต่ก่อนมีกำลังไฟในการชาร์จแค่เพียงไม่กี่วัตต์เท่านั้น และต่อมาครับก็ถูกพัฒนาให้มีความเร็วเท่ากับการชาร์จแบบเสียบสายเลยครับ ล่าสุดระบบชาร์จไร้สายก็ถูกพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น โดยทาง OPPO โดยการชาร์จไร้สายแบบกลางอากาศ ไม่จำเป็นต้องวางมือถือเอาไว้บนแท่นชาร์จต่อไปครับ โดยเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Wireless Air Charging ซึ่งถูกนำมาใช้งานกับสมาร์ทโฟนจอม้วน Rollable ที่เป็น concept phone รุ่นใหม่ของทาง OPPO ที่เคยเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ครับ โดยความล้ำของระบบการชาร์จไร้สายของ OPPO ก็คือ สามารถชาร์จกลางอากาศได้ แม้ยกมือถือห่างจากแท่นชาร์จ 10 เซนติเมตร พร้อมกำลังการจ่ายไฟสูงสุดที่ระดับ 7.5 วัตต์เลยครับ ซึ่งน่าจะเข้ามาตอบโจทย์การชาร์จไปเล่นไป โดยไม่ต้องเสียบสายให้เกะกะครับ และยังเป็นการแก้ปัญหาระบบการชาร์จไร้สายในยุคปัจจุบัน ที่ยังไม่สามารถนำตัวเครื่องออกจากแท่นชาร์จได้ครับ แต่เทคโนโลยี Wireless Air Charging ก็ยังคงอยู่การพัฒนา และถูกนำมาใช้กับ concept phone เท่านั้นครับ ซึ่งยังคงต้องใช้เวลาพัฒนาอีกระยะเลยครับ กว่าจะถูกนำมาใช้จริง เรียกว่าล้ำสุดไปเลยครับ แต่เราจะได้ใช้เมื่อไหร่นั้น คงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ